ขอบคุณที่ทำงานหนักให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่สร้างสิ่งที่สำคัญ แล้วก็สิ่งที่มีประโยชน์ให้กับนักเรียนค่ะ
รู้สึกว่าครูเขาพยายามมากอยากให้เราได้ตรงนี้
ทำให้รู้สึกมีความสุขเวลาได้เรียนค่ะ
รู้สึกขอบคุณคุณครูครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่คุณครูดูแลและใส่ใจนักเรียน
รักคุณครูนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดค่ะ
เป้าหมายเราเป็นเป้าหมายเดียวกัน จะพยายามบอกกับทุกคนว่าทุกคนเก่งแล้วก็มีศักยภาพเหมือนกัน แต่ขอให้คุณครูร่วมมือกันช่วยกัน เพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือนักเรียน
ในการนำเทคนิควิธีการมาใช้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือนวัตกรรมแล้วก็สื่อการเรียนการสอน
ก็เราก็จะได้จากอันนี้ค่ะ Micro Learning ไปเรียนรู้สามารถนำมาใช้ได้เลย
เป็นส่วนช่วยเยอะเป็นสื่อที่ดีนะคะเด็กเกิดการเรียนรู้เข้าใจขึ้นอันนี้จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ช่วย support คุณครู
ครูโรงเรียนเราเนี่ยสามารถดัดแปลงแล้วเอาไปใช้ให้เหมาะสมกับเด็กของโรงเรียนเราได้นะครับก็พัฒนาแก้ปัญหาเด็กของเราได้
พอเราลองค่อยๆปรับเป็นในตามบริบทของโรงเรียนของเราอะค่ะเรารู้สึกว่าทำได้คำว่าทำได้คือเริ่มจากเป็นครูแกนนำแล้วก็เริ่มขยายผลให้แก่ช่วงชั้นแต่ละช่วงชั้นหลังจากที่เข้ามามีบทบาทแล้วก็ร่วม พี แอล ซี กับกับทีม Starfish แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในหลายๆโรงเรียนนะคะมันมันดีมากเลยนะคะคือคือเขาช่วยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการเรียนการสอนหรือเทคนิคหรือการสนับสนุนด้วยงบประมาณเราก็เลยมีการได้ปรับวิธีการสอนก็จะเน้นวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์แล้วก็สุขภาวะคุณครูก็เป็นโค้ชให้กับเด็กเด็กๆลงมือทำมากขึ้นให้เด็กๆได้เกิดการเรียนรู้มากขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะพัฒนาขึ้นสูงกว่าเดิม
ครูก็จะเอามาจัด Active Learning ในห้องอีกทีหนึ่งตัวนี้มันจะทำให้นักเรียนเนี่ยคิดสรุปสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองได้นะครับ
การ Active Learning ตรงนี้คือการทำกิจกรรมให้เด็กได้มีส่วนร่วม ให้เด็กมีความสุข
เป้าหมายเดียวกันมันก็ต้องไปด้วยกัน จะทำยังไงให้เด็กทุกห้องได้มี Learning Box แล้วได้เกิดการเรียนรู้กับเขาใน Learning Box เราอะค่ะที่เราจัดทำขึ้นก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆไม่ไม่ยาวมากให้คุณครูได้เห็นว่ากิจกรรมของ Learning Box อะเรามีอะไรบ้างวัตถุประสงค์เราเพื่ออะไรแล้วก็เด็กสี่คนเป็นผู้ดูแล Learning Box กล่องนี้ประจำห้องเรียนของตนเอง
ครูทั้งโรงเรียนก็มานั่งทำแพลตฟอร์มด้วยกัน แล้วก็ครูแต่ละคนก็ไปเลือกว่าเขาจะเลือกเรื่องอะไร เพื่อใช้ในการทำแพลตฟอร์มอันนี้ มีทั้งคลิป มีทั้ง Canva YouTube อ่าและบางคนก็อัดคลิปเอง
แล้วแพลตฟอร์มตัวนี้เรา ไม่ใช่แขวนแล้วหมดเวลา เราแขวนไว้ตลอด นักเรียนเนี่ยเขาเข้าได้เข้าไปเรียน ใครวันไหนครูไม่มา นักเรียนก็ยังไปเรียนตรงนี้ได้
แพลตฟอร์มเนี่ยเป็นตัวช่วยเหมือนเด็กได้ไปศึกษาก่อน เด็กไม่ต้องเจอเราอย่างเดียวไง ให้เขาค้นคว้าด้วยตัวเอง
ความรู้มันไม่ได้มีอยู่แค่ในตำรา มันมันอยู่ทั่วโลกครับ เป็นการฝึกให้เขาสามารถที่จะมีลักษณะนิสัยในการที่จะ เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ เป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน เป็นการใช้เทคโนโลยีมาตรงนี้ด้วยครับ
ได้ฝึกว่าจริง ๆ แล้วโทรศัพท์อาจจะไม่ได้มีแค่แบบคลิปวิดีโอตลกๆ หรือว่าเกมให้เราดูอย่างเดียวค่ะ จริง ๆ แล้ว สิ่งนี้ก็สามารถสร้างความรู้ แล้วก็สร้างอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราได้
เปิดบ้านก็คือเราจะเชิญชวนโรงเรียนรอบข้างของเรามาด้วย เรามีกิจกรรมเราได้ลงมือทำค่ะ ก็จะมี แปด กลุ่มที่เป็นสหวิทยาเขตพัฒนาการศึกษาของเรา ก็จะเชิญชวนให้เข้ามาดูว่าโรงเรียนเราทำอะไรบ้าง
เชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียนข้างๆ โรงเรียนอื่นๆ แน่นอน คือผลที่ได้อะค่ะ จะได้ทั้งตัวครู แล้วก็ได้ทั้งตัวเด็ก เรารู้สึกว่านอกเหนือจากการที่เราจะได้พัฒนาตนเอง เด็กอะค่ะยังได้พัฒนาตนเอง แล้วเรายังมีกระบวนการการจัดการเรียนการสอน ได้ในส่วนของสื่ออุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ คือมันเป็นอิสระที่เราจะสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อพัฒนาเด็กอะค่ะ เราไม่ต้องมีกรอบว่าคุณจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ผลสุดท้ายอะสิ่งที่เด็กจะได้รับก็คือว่าการเรียนรู้เขาฟื้นฟูขึ้นจริงๆ
ถ้ามีกิจกรรมนี้อีกก็จะร่วมด้วย ขอขอบคุณทาง Starfish UNICEF แล้วก็ที่กสศที่ให้การสนับสนุน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีแล้วเด็กๆได้รับจริงๆ